รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข PTT Station เติมเต็มทุกความสุข ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ มานี่ครับบรรยากาศ สวยงามในแบบศิลปะศิลปิน วันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวชม บ้านศิลปินที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าทางด้านศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะเป็นแหล่งรวมผลงานศิลปะของศิลปินมากมายหลากหลายมารวมกันไว้ที่นี่บ้านศิลปินหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ หมู่บ้านศิลปินหัวหินก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 หรือเมื่อประมาณ 22 ปีมาแล้วโดยคุณชุมพลดอนสกุลนักสะสมผลงานศิลปะและอาจารย์ทวีเกษางามศิลปินนักวาดรูปจากภาคอีสานที่มีแนวคิดในการรวมกลุ่มศิลปินชาวอีสานตั้งเป็นชุมชนศิลปะโดยใช้ชื่อว่าหมู่บ้านศิลปินหัวหินเพื่อเป็นการนำชาวอีสานที่มีฝีมือทางศิลปะมารวมกลุ่มกันสร้างแกลเลอรี่จัดแสดงและจำหน่ายงานศิลปะทั้งภาพเขียนสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกไปถึงงานประติมากรรมรูปปั้นงานไม้แกะสลักของตกแต่งบ้านของเก่าและของสะสมต่างๆพร้อมทั้งจัดกิจกรรมสอนการสร้างสรรค์งานศิลปะให้แก่ผู้ที่สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
ตอนแรกๆอ่ะเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเราชื่อบ้านศิลปินเพราะเป็นศิลปินทั้งบ้านนะฮะมีภรรยามีลูกชายน้องชายน้องเขยน้องสาวเป็นศิลปินหมดบ้านศิลปินคือศิลปินทั้งบ้าน และเหตุการณ์มันก็ผ่านมา 21 ปีมันก็โตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะสมาชิกเพิ่มขึ้นมีลูกมีหลานโน่นนี่นั่นปุ๊บขึ้นมามันก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านศิลปินหัวหินรวมๆกันตอนนี้ประมาณ 20 ครอบครัวฮะ
นี่หลายคนก็เรียกว่าเป็นมองหมาดเมืองไทยนะ
มองหมาดเมืองไทยฮะ
มันคือยังไงฮะ
ไม่ถ้าพูดถึงมองหมาดเนี่ยเราจะคิดถึงฝรั่งเศสศิลปินดังๆทั่วโลกอ่ะก็จะไปรวมพลกันอยู่ที่มองหมาดบอกว่ามองหมาดหัวหินมองหมาดเมืองไทยก็ถูกต้องมันอยู่ที่ว่าเอกลักษณ์งานที่แตกต่างกันของเขาเป็น European style เราเป็น Asian style
แม่เข้ามาข้างในนี่บรรยากาศก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันแม่เต็มไปด้วยศิลปะศิลปินจริงๆนะ
ด่านแรกฮะ
<laughs> ด่านแรกเลย
เข้ามาด่านแรกปุ๊บก็จะเจอศิลปินที่เป็นสมาชิกในบ้านศิลปินเนี่ยนั่งทำงานสดๆให้คนเห็น
อันนี้มาโชว์ว่าเห็นจะๆเลยว่าของแท้จากมือเลยนี่นะ
จะๆเลย ตัว เป็นๆหยิกได้เลยหยิกแล้วจีบซื้องานได้เลย
อ๋อ และอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของบ้านศิลปินหัวหิน นั่นก็คือสตูดิโอที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะของประธานหมู่บ้าน อย่างอาจารย์ทวีเกษางาม ที่ได้จัดแสดงภาพวาดบึงบัวขนาดใหญ่ ประมาณ1x4 เมตร มีชื่อภาพว่าราชินีดอกไม้ที่เกิดจากโคลนตม
เป็น masterpiece ของโลกเลยชิ้นหนึ่งฮะเพราะว่าเป็นสีน้ำที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีในเชิงเทคนิควิธีการเขียนที่สูง มีทั้งความหมายและรายละเอียดฮะครบถ้วนอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย กระดาษแผ่นนี้เขาเรียกว่ากระดาษอาชี300 แกรม ผลิตจากของประเทศฝรั่งเศส เป็น cotton ฮะเป็น cotton เลยนะ สร้างขึ้นมาแผ่นต่อแผ่น ให้ศิลปินมาวาดรูป ก็ถือว่าเป็นกระดาษที่สีน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
เส้นทางแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มสูงวัยผู้พิการและมนุษย์ล้อให้มาจอดรถที่ด้านหน้าบ้านศิลปินก็จะมีทางลาดเชื่อมเข้ามายังมุมจัดแสดงผลงานศิลปะต่างๆภายในบ้านศิลปินแห่งนี้แต่ก็ควรมีผู้ช่วยมาด้วยนะครับเพราะทางลาดที่บ้านศิลปินค่อนข้างจะชันมากครับจึงขอแนะนำให้ทางหมู่บ้านศิลปินหัวหินปรับปรุงเป็นทางลาดมาตรฐาน1:12และทำที่จอดรถสำหรับผู้ใช้รถเข็นขนาดกว้าง 2.4 เมตรยาว 6 เมตรและมีพื้นที่ว่างโดยรอบ 1 เมตรพร้อมตีเส้นและติดป้ายสัญลักษณ์ให้ชัดเจน รวมถึงห้องสุขาที่ต้องมีประตูกว้าง 90 เซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางภายในอย่างน้อย 1.5 เมตรและติดตั้งราวจับสำหรับพยุงตัวของผู้สูงอายุและผู้พิการด้วยครับ
กิจกรรมของศิลปะเป็นที่ที่คนทุกเพศทุกวัยน่าจะได้เข้าถึง และเวลาเข้าถึงก็จะมีความสุขจะเพลิดเพลินไปได้ยาวนานดังนั้นเนี่ยการออกแบบให้มีอารยสถาปัตย์ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะอย่างนี้เนี่ยมีประโยชน์มากเพราะมันจะช่วยทำให้ตั้งแต่ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กเล็กคนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงศิลปะได้มากขึ้น
ผมเองก็เดินทางไปทั่วโลกเหมือนกันฮะในเรื่องพิพิธภัณฑ์แรงต่างเนี่ยก็ถือว่าการปรับปรุงในเรื่องภูมิสถาปัตย์ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับบุคคลพิการและคนสูงอายุเนี่ยถือว่าเป็นหลักสากลนะฮะอย่างบ้านศิลปินเราก็ถือว่าเป็นสากลเพราะนักท่องเที่ยวทั่วโลกก็มาก็ขอขอบคุณฮะที่ให้คำแนะนำและก็ปฏิบัติจริงในวันนี้ก็จะเห็นสภาพความเป็นจริงว่าเราจะต้องปรับปรุงยังไงให้เกิดพื้นที่การใช้สอยที่สะดวกสบายมากขึ้นเพื่อที่ให้คนเข้าถึงงานศิลปะโดยไม่ต้องเหนื่อยก็คิดว่าหลังจากนี้ไปน่าจะไม่นานนะน่าจะมีสภาพคล่องสภาพพร้อมมากขึ้น
รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะ อยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สุดยอดงาน Expo วิถีปกติใหม่ Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ได้ปิดฉากลงไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ด้วยความประทับใจในไมตรีจิต มิตรภาพที่งดงามจากทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมงาน คณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ แล้วมาพบกันใหม่ในการจัดงานครั้งต่อไปในช่วงปลายปีนี้ครับ
เป็นแฟนอารยสถาปัตย์
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข PTT Station เติมเต็มทุกความสุข ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ กฤษนะทัวร์ยกล้อทัวร์อารยสถาปัตย์ยุค New Normal วันนี้เรามาเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลกันที่ย่านเมืองเก่าอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ ชุมชนเมืองเก่าตะกั่วป่าตั้งอยู่ที่ย่านถนนศรีตะกั่วป่าในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของวิถีชีวิตวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมคลาสสิกในยุคเหมืองแร่ดีบุกเฟื่องฟูในสมัยรัชกาลที่ 7 อาคารบ้านเรือนในย่านนี้ปลูกสร้างด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนยูโรเปียนที่ผสมผสานความเป็นตะวันตกและตะวันออกเข้าไว้ด้วยกันอย่างสวยงามลงตัวและตั้งอยู่เรียงรายเต็มสองฝากฝั่งถนนศรีตะกั่วป่านักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวชมมาได้อย่างเพลินตาและเพลินใจครับ
นี่เรากำลังท่องเมืองเก่าตะกั่วป่านะครับ ก็ถ้าสังเกตแล้วเมืองเก่าตะกั่วป่าเนี่ยมีความระเบียบแบบแผนที่คงความเอกลักษณ์มากกว่าเมืองเก่าอื่นๆในย่านอันดามัน อยากให้ดูหลังนี้หน่อย หลังนี้ถือว่าสภาพยังคงสมบูรณ์มากเรื่องของสถาปัตยกรรมอิทธิพลจีนช่องแคบ มันมีวิธีการก่อสร้างที่เป็นโนว์ฮาวหรือเทคนิคที่มาจากปีนัง
เมืองเก่าของเราเนี่ยเป็นเมืองที่ มีมาตั้งแต่100กว่าปีแล้วนะคะเกือบ200ปีคนที่มาอยู่ในชุมชนที่เนี่ยจะเป็นพวกคนจีนซึ่งมีทั้งจีนฮกเกี้ยนไหหลำกวางตุ้งจีนแคะทุกบ้านจะเปิดเป็นร้านขายอาหารบ้างขายเสื้อผ้าบ้างคือทุกบ้านจะเป็นร้านค้าจากจุดนี้แหละค่ะเวลาชาวเหมืองเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเขาจะใช้ที่นี่เป็นแหล่งเศรษฐกิจเมืองเก่าของเราเนี่ยยังมีความโดดเด่นของตึกรามบ้านช่องที่มีการปรับแล้วก็พัฒนาจนถึงยุคปัจจุบันแต่เราคงความเป็นตัวเมืองเก่า
และด้วยอดีตที่เคยเจริญรุ่งเรืองในยุคเหมืองแร่ในสมัยรัชกาลที่ 7 ทำให้มีชาวจีนอพยพเข้ามาทำงานในเหมืองเป็นจำนวนมากและได้มีการสร้างศาลเจ้าไว้กราบไหว้บูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตั้งแต่สมัยนั้นจวบจนถึงปัจจุบันครับ อีกหนึ่งสถานที่อันเป็นสัญลักษณ์สำคัญของความเป็นเมืองเก่าตะกั่วป่าคือที่นี่สะพานเหล็กบุญสูงหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานเหล็กโคกขนุนเป็นสะพานที่สร้างขึ้นด้วยแร่เหล็กเพื่อใช้เป็นเส้นทางสัญจรข้ามแม่น้ำตะกั่วป่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับณจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญที่บ่งบอกถึงความเป็นเมืองเก่าของตะกั่วป่านั่นก็คือสะพานเหล็กบุญสูงนะครับเขาทำขึ้นมาเพื่อใช้อะไรครับเมื่อก่อนนะครับ
ช่วยเรื่องการสัญจรข้ามระหว่างสองตำบลที่มีแม่น้ำตะกั่วป่าขวางอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นที่ย่านเมืองเก่าตะกั่วป่าและที่สะพานเหล็กบุญสูงแห่งนี้ยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ต้องใช้รถเข็นนะครับก็คงต้องฝากไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลช่วยเพิ่มเติมเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนทั้งมวลเช่นทางลาดที่เชื่อมโยงไปยังจุดต่างๆที่จอดรถสำหรับผู้ใช้รถเข็นและโดยเฉพาะห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นซึ่งจะช่วยเติมเต็มทำให้ย่านเมืองเก่าตะกั่วป่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาเที่ยวกันได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
สำหรับการท่องเที่ยวเพื่อให้ตอบโจทย์ Tourism for All หรืออารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ของจังหวัดพังงาเนี่ยกำหนดให้ตะกั่วป่าเองเป็น Smart City องค์ประกอบหลักหนึ่งเลยคือ Smart Living นั่นแปลว่าการพัฒนาทั้งหลายแหล่ต้องคำนึงถึงคนทั้งมวล ทางเท้าที่เหมาะสมอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่อผู้ชราผู้ทุพพลภาพและผู้พิการทั้งหมดอันนี้จำเป็นต้องพัฒนากันเพื่อให้ตอบโจทย์ได้ว่า Smart Living เมืองเก่าตะกั่วป่า
ธรรมชาติสวยงามสบายตาสบายใจบนสะพานแขวนนะส่วนหนึ่งของสะพานเหล็กบุญสูงเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีคุณค่าความหมาย แล้วก็เสริมสร้างมนต์เสน่ห์ให้แก่ย่านเมืองเก่าที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัด พังงาครับ
รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะอยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สุดยอดงาน Expo วิถีปกติใหม่ Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ได้ปิดฉากลงไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ด้วยความประทับใจในไมตรีจิต มิตรภาพที่งดงามจากทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมงาน คณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ แล้วมาพบกันใหม่ในการจัดงานครั้งต่อไปในช่วงปลายปีนี้ครับ
เป็นแฟนอารยสถาปัตย์
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ
อยากเห็น
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สะดวก
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
และสิวิไล
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ทั่วถึงเท่าที่
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ ธนาคารออมสินสร้างงานสร้างรายได้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2325 ในยุคก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์หรือเมื่อประมาณ 240 ปีที่ผ่านมากระทั่งในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เริ่มปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์จนถึงรัชกาลที่ 7 ได้มีการโปรดเกล้าพระราชทานพระราชมณเฑียรสถานในพระราชวังบวรสถานมงคลทั้งหมดนี้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สถานสำหรับพระนครและหอสมุดพระวชิรญาณก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปีพ.ศ. 2477 โดยภายในพิพิธภัณฑ์ได้มีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์ศิลปะโบราณวัตถุงานประณีตศิลป์และชาติพันธุ์วิทยารวมไปถึงนิทรรศการชั่วคราวต่างๆมากมายครับ
อย่างที่เรียนนะคะว่าที่นี่คือพระราชวังบวรสถานมงคลค่ะ และหมู่พระวิมานนี้ก็คือเป็นพระวิมานที่ประทับ ก็คือทั้งในประกอบไปด้วย 14 ห้อง ปัจจุบันเราจัดแสดงในเรื่องของตัวงานประณีตศิลป์ งานวังหลวง งานที่เราเรียกว่าศิลปกรรมไทยอะค่ะ เรานำของจริงของดั้งเดิมที่เคยอยู่ทั้งในวังหลวงและที่วังหน้านี้มาจัดแสดงแยกตามประเภทและหน้าที่ใช้สอยไว้ที่นี่ทั้งหมด ค่ะอาคารมหาสุรสิงหนาถค่ะจัดแสดงเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณคดีของประเทศไทยค่ะอยากรู้ว่าแรกเริ่มมีมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆเรามีร่องรอยของคนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะมาศึกษาที่ห้องนี้เลยค่ะห้องก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยค่ะ อันนี้เป็นห้องทวารวดีแล้วค่ะทวารวดีก็คือช่วงประมาณพ.ศ. 1000 ก็เป็นช่วงเวลาที่ศาสนาพุทธจากอินเดียเข้ามาถึงบ้านเราละก็เลยมีโบราณวัตถุที่เป็นสัญลักษณ์ไม่ว่าจะธรรมจักรที่อยู่ข้างหลังเราธรรมจักรเนี่ยจริงๆในความหมายตั้งแต่อินเดียมาก็คือหมายถึงพระธรรมถามว่าทำไมมีกวางอยู่ข้างหน้ากวางเนี่ยเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของป่าอิสิปตนมฤคทายวันแปลว่าป่าที่มีกวางชุกชุม
และอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ที่ต้องห้ามพลาดเมื่อท่านได้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนั่นก็คือพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ซึ่งในอดีตเมื่อกว่า 150 ปีที่ผ่านมาเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงดำรงพระราชอิสริยยศเทียบเท่าพระเจ้าแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ 4 ปัจจุบันพระที่นั่งซึ่งเป็นอาคาร2ชั้นใช้เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีการติดตั้งแพลตฟอร์มลิฟต์ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวกลุ่มมนุษย์ล้อด้วยครับ นี่ครับพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่สะดวกปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี friendly design ที่สำคัญก็แก้ปัญหาตึกอาคารโบราณที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถให้บริการคนที่ใช้รถเข็นได้ทำให้ผมเนี่ยมนุษย์ล้อก็มาเที่ยวชมเนี่ยวังเก่าของท่านพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเลยนะครับเนี่ย
เข้ามาที่ภายในพระที่นั่งอิสราเอลราชานุสรณ์แล้วนะคะการจัดแสดงก็ดูไม่เหมือนนิทรรศการสมัยใหม่นะคะเพราะว่าเรารักษาสภาพหรือว่าลักษณะของพระที่นั่งที่สมัยท่านยังประทับก็จะได้เห็นพระจริยวัตรของท่านด้วยว่าท่านทำอะไรบ้าง
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปัจจุบันได้มีการปรับปรุงให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทางลาดลิฟต์และห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นทำให้มนุษย์ล้อทั้งผู้สูงอายุผู้พิการและครอบครัวที่มีเด็กเล็กก็สามารถมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครได้โดยสะดวกและปลอดภัยเริ่มจากที่จอดรถด้านหน้าอาคารพระที่นั่งศิวโมกขพิมานที่อยู่ด้านหน้าสุดของพิพิธภัณฑ์จากนั้นก็จะมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังอาคารจัดแสดงนิทรรศการต่างๆซึ่งส่วนใหญ่จะมีทางลาดและมีห้องสุขาอารยสถาปัตย์เว้นแต่บางอาคารเช่นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์สถานที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ซึ่งปัจจุบันมีแต่บันไดตามโครงสร้างเดิมตั้งแต่โบราณซึ่งทางกรมศิลปากรกำลังหาวิธีทำทางลาดให้สอดคล้องกลมกลืนกับสถาปัตยกรรมโบราณของพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ครับ
ประทับใจอารยสถาปัตย์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมากนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางลาดที่มีเกือบจะทุกอาคารในตอนนี้แล้วนะคะ รวมถึงว่าจะมีแพลตฟอร์มลิฟต์ทำให้คนทุกกลุ่มวัยอะค่ะ สามารถขึ้นไปชมชั้นข้างบนได้ดีมากเลยอะค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครขณะนี้เรายินดีต้อนรับนะคะคนไทยทุกกลุ่มนะคะผู้สูงอายุรวมถึงมนุษย์ล้อค่ะหลายปีที่ผ่านมาเราปรับปรุงค่ะใส่ใจหรือพยายามที่จะคิดออกแบบในเรื่องของเส้นทางสำหรับผู้นั่งรถเข็นนะคะเป็นการออกแบบที่ไม่ขัดต่อรูปแบบสถาปัตยกรรมของพระราชวังนะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญเข้ามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กันนะคะเรียนเชิญทุกกลุ่มเลยค่ะ
นี่นะครับอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลครับ สุดยอดงาน Expo วิถีปกติใหม่ Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ได้ปิดฉากลงไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการด้วยความประทับใจในไมตรีจิตมิตรภาพที่งดงามจากทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมงานคณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้แล้วมาพบกันใหม่ในการจัดงานครั้งต่อไปในช่วงปลายปีนี้ครับ
เป็นแฟนอารยสถาปัตย์
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ
อยากเห็น
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สะดวก
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
และสิวิไล
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ทั่วถึงเท่าที่
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 หรือประมาณ 17 ปีที่ผ่านมา เวลา 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทย ได้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่หลวง นั่นคือเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิครับ จังหวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงก็คือที่จังหวัดพังงา โดยเฉพาะจุดนี้บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ กระทรวงวัฒนธรรมจัดสร้างพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งธรณีพิบัติภัยสึนามิหรือพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลกเป็นสถานที่เก็บหลักฐานของเหตุการณ์ที่แสดงถึงความร่วมมือของคนไทยและคนทั่วโลกจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยสึนามิในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน 6 จังหวัดภาคใต้ของไทยเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ทำให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและสูญหายเป็นจำนวนมากโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้เลือกพื้นที่ชุมชนบ้านน้ำเค็มที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดจากสึนามิเป็นสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์และได้นำเรือประมง2ลำที่ถูกคลื่นยักษ์สึนามิซัดขึ้นมาเกยตื้นมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดแสดงเพื่อให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเป็นศูนย์รวมกิจกรรมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากช่วยสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงอย่างยั่งยืนครับ
องค์ประกอบของพิพิธภัณฑ์สึนามิน้ำเค็มผมเชื่อว่ามีบทบาทต่อชีวิตวิถีของชุมชนบ้านน้ำเค็มเองแล้วก็ต่อยอดไปเรื่องของการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตเพราะว่าสิ่งหนึ่งเองที่เราคงไม่ลืมเรื่องมหาภัยพิบัติสึนามิอันนี้เองจะมีองค์ประกอบเรื่องของต้นกำเนิดสึนามิยังไงภัยพิบัติยังไงสูญเสียยังไงแล้วก็เลยไปถึง step ว่าต่อไปการจัดการบริหารจัดการภาวะแบบนั้นจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่นิ่งๆนะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตมันก็จะมีโปรแกรมที่เราเรียกว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนเกิดมีการเคลื่อนไหวอย่างเช่นประกวดภาพถ่ายประกวดภาพเขียนแล้วก็ประกวดบทกวีแล้วก็มีเรื่องของเรื่องเล่าวิถีชุมชนวิถีชาวประมงแล้วก็จะต่อยอดไปเรื่องของต้นกำเนิดของหมู่บ้านน้ำเค็มมันเท่ากับว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้ไม่มีวันจบด้วย
พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งธรณีพิบัติภัยสึนามิที่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้มีพื้นที่กว่า 5 ไร่ โดยอาคารจัดแสดงหลักเป็นอาคารชั้นเดียว ด้านหน้าถูกออกแบบให้เป็นเส้นโค้งในรูปแบบของคลื่น และมีช่องเปิดรับแสง เป็นทรงกลมแบบฟองคลื่น กระจายตามความยาวของอาคารทำให้ภายในอาคารเกิดที่ว่างคล้ายท้องคลื่นยาวตลอดห้องจัดแสดง โดยมีหอเตือนภัยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องมือประมงพื้นบ้าน เป็นแลนด์มาร์คที่ให้ผู้มาเยือนสามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพได้โดยรอบด้วยครับ
จริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่มันเกิดขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าความสำคัญที่จะให้มันลึกลงไปเนี้ยเราต้องมาสัมผัสเอง มาเรียนรู้มาพูดคุยกับชาวบ้าน ตัวของพิพิธภัณฑ์สึนามิเนี่ยมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต มันเกิดจากชีวิตจริง ประสบการณ์จริง ที่มันทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมานะคะ
พวกเราอยู่ตรงนี้เรามีความสัมพันธ์เยอะ แล้วก็ไม่เราก็ไม่อยากไปไหนอะไรเงี้ยนะทุกคนที่มาดูที่มาชมก็จะมาถามว่าตรงนี้เรือมาเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็บอกว่า เรือก็ลอยน้ำมาเอง ต้องการให้ดูแลตลอดไป แล้วก็ให้สมบูรณ์แบบทุกๆอย่างเผื่อเข้าต่างประเทศจะมาได้ชมได้ดู จะได้มาระลึกถึงความหลัง
เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นท่านก็สามารถนำรถเข้ามาจอดบริเวณลานจอดรถด้านข้างตัวอาคาร ซึ่งจะมีทางลาดเชื่อมเข้ามายังภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ พร้อมทั้งมีห้องสุขาไว้ให้บริการที่ด้านในตัวอาคารด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็ม จังหวัดพังงา จะได้มีการออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นอยู่บ้างแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีหลายจุดนะครับที่ควรปรับปรุงแก้ไข เช่น ทางลาดจากด้านหน้าเข้าสู่ตัวอาคารที่ยังชันเกินไป ซึ่งทางลาดมาตรฐานควรมีความกว้างไม่น้อยกว่า 90 เซนติเมตรและในกรณีที่ทางลาดมีความยาวมากกว่า 6 เมตรขึ้นไป ก็ต้องทำชานพักที่มีความกว้างไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร และต้องติดตั้งราวจับและราวกันตกเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ นอกจากนี้ในส่วนของห้องสุขาสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นจะต้องใช้ประตูบานเลื่อนที่มีความกว้างอย่างน้อย 90 เซนติเมตรเพื่อให้ผู้ใช้รถเข็นสามารถเข็นเข้าและออกได้โดยสะดวกครับ นี่แหละครับอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์เกี่ยวกับภัยพิบัติทางทะเลของประเทศไทยที่นี่พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัด พังงาครับ